คลิปในตอนนี้ของทางเพจผ้าพันริมผมนะครับจะมานำเสนอหรือว่ารีวิวกระเป๋าที่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆสดๆร้อนๆเลยนะครับที่โชว์อยู่นี่นะครับใบนี้เนี่ยผมจำได้ว่าผมเคย นำเสนอวิธีการทำ pattern นะครับคร่าวๆไปให้ดูนะครับแล้วก็ตอนนี้ทำเสร็จออกมานะครับมี2สีนะครับเบื้องต้นนะครับก็คือสีตัวนี้ครับสีส้ม นะครับกับสีเหลืองแบบมัสตาร์ดนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นสีส้มนะครับกับสีฟ้านะครับอย่างเงี้ย ออกเป็นสีฟ้าพาสเทลแบบนี้นะครับแล้วก็มีสกรีนข้อความนิดนึงนะครับพอให้มันได้เข้ากับสัญลักษณ์ เขาเรียกอะไรสถานการณ์ปัจจุบันนะครับตัวสีส้มตรงนี้ไอตัวสีเหลืองมัสตาร์ดตรงนี้ครับก็จะเป็นโคโรนาไวรัสนะครับภาษาอังกฤษส่วนตัวข้างหลังเนี่ยจะเป็นให้ดูตรงนี้ครับใกล้ๆ สายพันธุ์อัลฟานะครับโอเคเลยนะครับเป็นแบบนี้นะครับส่วนด้านหลังเป็นแบบนี้วันนี้จะมาคุยเรื่องรีวิวกระเป๋านิดนึงแล้วก็จะมาพูดถึงเรื่องหนังสือวันนี้มีของแจกด้วยนะครับผมบอกไว้ก่อนเลยนะครับมีมาแจกหนังสือด้วยนะครับเดี๋ยวเป็นหนังสืออะไรเนี่ยเดี๋ยวมาคุยกันนะครับตัวนี้ก็โอเคเราเริ่มจากหนังสือก่อนแล้วกันนะครับหนังสือเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับ เป็นหนังสือที่ผมเนี่ยไปทางที่แบรนด์เราเนี่ยหรือทางผ้าพันริมผมเนี่ยไปเข้าร่วมกิจกรรมนะครับกับทางสสวกับทางมอนะครับที่โครงการว่า ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ SME Early Stage All Star นะครับปี 2564 คือปีนี้เนี่ยครับเป็นโครงการที่ว่า ผมต้องเล่าย้อนนิดนึงก่อนว่าที่มาที่ไปของการตัวนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆจำได้เมื่อประมาณสัก2ปีก่อนโควิดเลยเนี่ยผมเคยไปเข้าร่วมของโครงการมออยู่โครงการหนึ่งของดีภาคใต้นะครับ ก็เป็นหน่วยจัดระหว่างสสวกับทางมอนี่แหละครับจัดด้วยกันแล้วก็ตอนนั้นเนี่ยก็จะมีการ เขาเรียกว่าอะไรคัดเลือกผู้ประกอบการนะครับ จาก โซนทางใต้นี่แหละนะครับจาก1,000 กว่ารายเนี่ยเหลือเขาจะอบรมเป็นรอบๆนะครับก็คือคัดเป็นรอบๆเนี่ย ระยะเวลาการอบรมเนี่ยประมาณ ผมว่าเกือบครึ่งปีได้มั้งครับ คือ 4-5 เดือนนี้มีแน่นอนนะครับอบรมแล้วก็คัดไปเรื่อยๆจากผู้สมัครครั้งแรกของปีก่อนนู่นนะครับ2ปีก่อนนู่นเนี่ย ประมาณ1,000 กว่ารายเนี่ยก็คือคัดพอเข้ารอบ2เนี่ยรู้สึกว่าเหลือ500ใช่ไหมครับจาก500คัดเหลือ300เขามีคัด4รอบรู้สึกว่าถ้าผมจำไม่ผิดนะปัก1,000เหลือ500เข้ารอบ2แล้วก็จาก500เนี่ยเหลือ300นะครับแล้วก็จาก300เนี่ยเหลือ150รายนะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมก็จังหวะอาจจะโชคดีหรืออะไรสักอย่างเนี่ยก็มีโอกาสที่จะหลุดเข้าไปถึงรอบสุดท้ายนะครับแล้วก็มีโอกาสได้ไปทดลองออกบูธนะครับ เขาเรียกว่าออกตลาดคือเป็นหนึ่งในโครงการเป็นขั้นตอนเป็นหนึ่งในขั้นตอนของทางโครงการของดีภาคใต้นะครับที่เขาจัดขึ้นมานะครับก็คือ คัดเลือกผู้ประกอบการนะครับที่มีเขาเรียกว่าอะไรที่มีความพร้อมในการที่จะไปทดลองตลาดเนี่ยก็ไปจัดที่ฮอลล์ชั้น 5 ของเซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับตอนนั้น ผมก็ได้มีโอกาสไปออกแล้วก็ ถ้าเพื่อนๆ ที่เคยดูเพจของผมเนี่ยก็น่าจะพอเห็นรูปอยู่บ้างนะครับผมก็ไปทดลองออกตลาดที่นู่นแล้วก็หลังจากนั้นเป็นต้นมาเนี่ยก็คือ ปีต่อมาเนี่ยเขาก็ไม่ได้รับแล้วคือเขาจัดอยู่แต่ว่าเขาไม่ได้รับผู้ประกอบการหน้าเดิมแล้วเขาต้องการเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบการหน้าใหม่เนี่ยเข้าไปนะครับในการที่จะไป ไปเรียนไปอบรมไปแล้วก็ตามนะครับ เรื่องเกี่ยวกับธุรกิจนะครับ ผมก็ไม่ได้เข้า ทีนี้มาปีนี้เป็นปีสุดท้ายของโครงการนะครับ ตามที่อาจารย์แจ้งมาเนี่ยก็คือเขาจะจัดกันอยู่ 5 ปีทั้งหมดนะครับที่ผ่านมานะครับ ปีนี้เป็นปีสุดท้ายเขาก็เลยเอา เป็นปีที่เรียกว่า All Star นะครับ Early Stage All Star เนี่ยก็คือทางโครงการโทรกลับมาติดต่อทางผมนะครับ ว่าเล่าให้ฟังว่า เขาจะมีโครงการตรงนี้เป็นปีปิดท้ายเลย แล้วก็จะรวบรวมนะครับ ผู้ประกอบการทั้ง 5 ปีเลยนะครับ ที่แต่ผมไม่รู้ทางมอเขาเลือกยังไงนะครับเขาก็จะคัดเลือกมาบางผู้ประกอบการเนี่ยให้เข้าร่วมโครงการโทรมาถามว่าจะเข้าร่วมไหมนะครับ ซึ่งพอโทรมาผมก็บอกโอเค ผมก็สนใจนะครับ ก็เลยเข้าร่วมด้วยนะครับ ก็ 500 กว่ารายก็คัดเลือกรอบนี้นะครับของปีนี้ครับ All Star เนี่ยคัดเหลือ 200 ประมาณ 215 ราย ฉะนั้นแล้วในหนังสือเล่มนี้เนี่ยก็จะเป็นหนังสือที่รวมผู้ประกอบการทั้งหมดเลยนะครับ ประมาณ 215 รายอยู่ในนี้ครับ ซึ่งจะมีทั้งของกิน ของใช้นะครับ เป็นผู้ประกอบการท้องถิ่นจริงๆนะครับ 12 จังหวัดภาคใต้นะครับ คัดออกมานะครับจาก 500 กว่ารายเหลือ 215 รายอยู่ในนี้นะครับ ซึ่งผมเอามาแจกเพราะว่าทางมอเขาทำเล่มนี้ออกมาแจกผู้ประกอบการทุกคนเลยนะครับ ก็มาเป็นปึ้งเลยนะครับ ตอนนี้ผมตัดโควต้ามาให้สำหรับในส่วนของเพจผ้าพันริมของผมเนี่ย3เล่มนะครับ เพราะว่าผมจะเอาไปแจกในส่วนของเพจ ลงมือทำของผมด้วย ผมมีอีกเพจหนึ่งคือลงมือทำนะครับ ผมก็จะเอาไปลงตรงนั้นด้วย แล้วส่วนหนึ่งคือผมจะเก็บไว้กับตัวนะครับ แล้วก็ จะมีแจกออฟไลน์ด้วย ก็คืออาจจะแจกพี่ๆน้องๆที่ผมรู้จักนี่แหละครับ ก็เลยตัดแบ่งๆออกมาแล้วเนี่ยก็คือได้ที่ในส่วนของเพจผ้าพันริมเนี่ยก็คือ 3 เล่มนะครับ แต่เดี๋ยวเงื่อนไขการแจกยังไงเดี๋ยวผมมาคุยให้ฟังนะครับ ตรงนี้ <coughs> นี่เป็นหนังสือที่จะมาแจก ซึ่งช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตั้งแต่ไอโครงการนี้เริ่มตั้งแต่ประมาณต้นปีนะครับ ประมาณเมษาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ มีนาเมษานี่แหละ อบรมแล้วก็คัดมาเรื่อยๆเหมือนเดิมเลยนะครับ ลักษณะการอบรมของเขาก็คือเข้ามาแล้วก็อบรมแล้วก็คัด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 นะครับ แต่ปีนี้เนี่ยด้วยสถานการณ์โควิดนะครับ มีช่วงแรกๆเท่านั้นเองนะครับ ที่เราไปอบรมที่ฮอลล์นะครับที่ ห้องประชุมอย่างเงี้ยครับ แต่พอโควิดมันหนักเข้าหนักเข้าเนี่ยก็เปลี่ยนรูปแบบการอบรมเนี่ยมาเป็นซูมนะครับ ไม่ได้ไปอบรมแบบในฮอลล์แล้วในศูนย์ประชุมไม่มีนะครับ ก็ ใช้ผ่านซูมหมดเลย ก็อาจารย์ก็มาบรรยายมาอะไรเราก็ใช้ผ่านซูมนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ทุลักทุเลนะครับ ผมว่าผู้ประกอบการบางท่านก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยกับเรื่องเทคโนโลยีก็ต้อง แต่ทีมงานเขาของอาจารย์เนี่ย ก็มุ่งมั่นดีนะครับ ก็พยายามติดต่อและพยายามสอนนะครับ ในการที่จะแบบ บอกให้รู้บอกให้ผู้ประกอบการเนี่ยทราบว่าเอ๊ะต้องทำยังไงนะครับ ลงติดตั้งซูมยังไงอะไรแบบนี้ ซึ่งก็เป็นอะไรที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรที่ <coughs> ใหม่สำหรับทุกคนนะครับ ผมเชื่ออย่างนี้เพราะว่า <coughs> โทษครับ คือด้วยสถานการณ์โควิดที่เข้ามาเนี่ย ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยก็ เขาเรียกว่าอะไร มันมีวลีหนึ่งที่ผมมักจะพูดเสมอคือว่าอะไรที่เราไม่เคยทำเนี่ย เราก็จะได้ทำนะครับ เพราะว่า มันด้วยสถานการณ์โลกมันเป็นอย่างนี้ครับ เราไม่สามารถที่จะไปขายแบบออนไลน์แบบเดิมได้ขายแบบออฟไลน์แบบเดิมได้ละใช่ไหมครับ รูปแบบการอบรมการประชุมอะไรก็ต่างๆเนี่ยก็คือไม่สามารถจะไปเป็นแบบเดิมได้ละ เราก็ต้องปรับเปลี่ยนนะครับ เพื่อให้มัน คำนึงถึงความปลอดภัยแล้วก็เข้ากับสถานการณ์นะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นซูมหมดเลยนะครับ ตรงนี้ อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้แล้วก็ รอบสุดท้ายนะครับปกติผมเสียดายอย่างหนึ่งก็คือว่า รอบสุดท้ายเนี่ยถ้าเป็นปีก่อนอย่างที่ผมบอกไปนะครับก็จะต้องไปจัดในฮอลล์นะครับที่เป็นรอบของการทดลองตลาดเนี่ยก็คือ แผนเดิมที่วางไว้ของโครงการเนี่ย Early Stage All Star เนี่ยก็คือก็ไปที่เดิมคือเซ็นทรัลหาดใหญ่นะครับชั้น 5 ไปออกบูธไปทดลองออกบูธเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าด้วยสถานการณ์โควิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยเลยต้องยกเลิกหมดเลยตรงนั้นนะครับแต่ว่าทางอาจารย์เนี่ยเขา จัดนะครับเป็นลักษณะของการ ออนไลน์หมดเลยนะครับก็คือมีรีวิวโดยให้ผู้ประกอบการทุกคนเนี่ยส่งสินค้าของตัวเองเนี่ยเข้าไปที่อาจารย์หมดเลยนะครับอาจารย์เขาก็จะมีคลังเขาก็ติดต่อดีนะครับทีมงานนะครับทำเป็นคลังสินค้าแล้วก็เขาก็จะระบุมาเลยนะครับว่าผู้ประกอบการแต่ละท่านเนี่ยให้ส่งสินค้าเข้าไปได้กี่ชิ้นกี่ชิ้นอะไรแบบนี้ครับแล้วก็ทางอาจารย์เขาก็จะไปรีวิวของเขาเองหมดเลยก็มีจ้างดาราทำเป็นรูปแบบออนไลน์หมดเลยผ่าน Facebook Live นะครับซึ่ง ผมก็มีการแชร์นะครับในส่วนของช่วงที่เขาไลฟ์เนี่ยลงไปในเพจของผมอยู่บ่อยๆนะครับก็แชร์เพราะว่า ผู้ประกอบการตอนนั้นก็ไม่ได้เข้าไปร่วมด้วยเพราะว่ามันเรื่องโควิดใช่ไหมครับก็ต่างคนต่างนั่งดูที่บ้านว่างั้นเถอะแล้วก็ทางอาจารย์เขาก็จัดของเขาเองนะครับเขาก็ ทีมอาจารย์ก็น่ารักมากนะครับจัดไลฟ์จัดอะไรเอาสินค้าแต่ละผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาไลฟ์นะครับเพื่อมาทำเป็นรหัสสินค้าแจกนู่นนี่นั่นอันนี้คือเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนนะครับตามลักษณะของสถานการณ์ปัจจุบันนะครับเรื่องความปลอดภัยอะไรก็ว่ากันไปนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะแบบนี้ก็เดี๋ยวเรามาคุยนะครับว่าจะแจกยังไงนะตัวนี้นะครับแต่ทีนี้ตัวที่ผมจะมาคุยด้วยวันนี้นะครับไหนๆก็มาคุยแล้วเนี่ย คือกระเป๋าตัวนี้ เสร็จใหม่ๆนะครับตัวนี้นะครับนี่ให้ดูก่อนเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูข้างในนิดนึงนะครับข้างหน้าเป็นแบบนี้สองใบนี้เหมือนกันนะครับรูปทรงเพียงแต่สีสันต่างกันนั่นเองแต่ว่าฟังก์ชันต่างๆจะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูตัวหนึ่งนะครับแบบนี้ ข้างหน้าเนี่ยก็คือเป็นอย่างนี้เราก็จะสกรีนแบบนี้ออกมานะครับแล้วนะครับข้างหลังจะมีช่องใส่ของแบบนี้นะครับ เนี่ยมีช่องใส่ของด้านหลังเป็นผ้าแคนวาสนะครับแต่นี้สีที่เห็นเนี่ยคือบังเอิญว่าไอจอตัว มือถือที่ผมใช้บันทึกเนี่ยมันค่อนข้างสีสดนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นเป็นสีแดงนะครับตรงนี้นะครับแต่จริงๆมันเป็นสีส้มนะครับตรงนี้นะครับสีส้มๆนะครับไม่ใช่สีแดงบอกให้ทราบก่อน แล้วก็ข้างบนเนี่ยจะเป็นซิปเปิดปิด ทรงเนี่ยเราเคยทำออกมาถ้าเพื่อนๆจำได้เนี่ยข้างบนจะเป็นตัวกระดุมนะครับกระดุมแป๊กแบบนี้ครับแต่ใบนี้เรามีการปรับนะครับให้เป็นซิปเปิดปิดด้านบนแบบนี้ครับนี่ <coughs> เดี๋ยวให้ดูก่อนนี่ครับซิปเปิดปิดด้านบนแบบนี้นะครับแล้วก็มีที่เราเปลี่ยนไปอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าข้างในเดี๋ยวผมพลิกให้ดูข้างในนะครับข้างในเนี่ยเมื่อก่อนทรงเนี้ยครับที่เราเคยทำกันมาทรงใหญ่ๆแบบนี้เลยนะก่อนหน้านี้เนี่ยข้างในเนี่ยจะเป็นผ้า PU นะครับหรือเป็นพลาสติกเคลือบนะครับแต่รอบนี้เนี่ยเราทำออกมาเป็น cotton เลยเห็นไหมครับเนี่ยเป็นอย่างเงี้ย นะครับเป็นอย่างนี้สีชมพูเลยนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีช่องยังคงมีช่องใส่ของอยู่ข้างในแบบนี้ซับในนะครับอันนี้เป็นฟังก์ชันที่ให้ดูนะครับแล้วก็มีช่องนี้อยู่นิดนึง ช่องนี้เพื่อนๆก็นึกออกเห็นแล้วก็บางคนอาจจะนึกไม่ออกแต่บางคนเห็นแล้วรู้เลยนะครับเป็นช่องใส่ขวดน้ำนะครับผมจงใจทำออกมาใส่กระบอกน้ำเนี่ยครับเวลาเราสะพายกระเป๋าใบนี้เนี่ย แล้วก็กระบอกน้ำเราเนี่ยผมทำช่องไว้ใหญ่พอสมควรนะครับก็ใส่ลงไปนะครับ คือมันกันขวดน้ำล้มว่างั้นเถอะผมเป็นคนหนึ่งที่ชอบทรงเนี้ยผมเคยทำออกมา ถ้าเพื่อนๆจำได้ทรงสไตล์แบบนี้ผมเอาไปเที่ยวเบตงตอนก่อนนู้นเลยนะครับก่อนที่จะ มีโควิดระบาดเนี่ย ก็ไปเที่ยวเบตงผมก็ใช้ทรงประมาณอย่างนี้ไปนะครับเนี่ยให้ดูอย่างเงี้ยสะพายนะครับแล้วก็ มันจะมีช่องใส่ขวดน้ำอยู่นะครับกันล้มว่างั้นเถอะนะครับตรงนี้ก็เป็นใบใหญ่พอสมควรนะครับใบนี้เราทำออกมาเนี่ยตอนนี้เราเปิดตัวที่350นะครับ รวมค่าจัดส่งนะครับอันเนี้ย350รวมค่าจัดส่งก็เป็นราคาเปิดตัวเลยนะครับตอนนี้อย่างนี้นะครับ350รวมค่าจัดส่ง ผมมาคุยเรื่องนี้พร้อมกับตัวหนังสือก็คือเป็นอย่างนี้หนังสือที่ผมจะแจกเนี่ยก็คือมันมีเงื่อนไขนิดเดียวนะครับขอขายของก่อน เพื่อนๆคนไหนนะครับที่สั่งซื้อสินค้าของผมเนี่ยนะครับผ่านทาง Facebook เลยนะครับทักเข้ามาข้างล่างนะครับแล้วก็ ผมก็จะแจกหนังสือนะครับซื้อกระเป๋าผมเนี่ยไม่จำเป็นต้องเป็นใบนี้นะครับอาจจะเป็นใบไหนก็ได้เพื่อนๆลองไปดูนะครับเพราะว่าใน Facebook ของผมเนี่ยผมเข้าใจว่า เพื่อนๆน่าจะเข้าไปดูในช็อปของผมได้เพราะว่าผมเอาสินค้าทั้งหมดของผมเนี่ยเข้าไปอยู่ไว้บนช็อปเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ใบนี้ผมยังไม่รับปากว่าผมจะตัดต่อตัดภาพเนี่ยทันหรือเปล่านะครับถ้ายังไม่เห็นเนี่ยก็คือให้ดูจากในคลิปนี้ได้เลยใบนี้นะครับสั่ง จากคลิปนี้ได้เลยนะครับแต่ในส่วนของช็อปในร้านของผมเนี่ยที่บน Shopee เนี่ยจะมีกระเป๋านะครับใบอื่นๆเนี่ยอยู่ในนั้นเยอะพอสมควรนะครับซื้อใบไหนราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับแล้วก็แจ้งมาว่าต้องสนใจด้วยนะเพื่อนๆนะครับถามว่าประโยชน์ที่เพื่อนๆจะได้จากเล่มนี้เนี่ยคืออะไรบ้างเดี๋ยวผมคุยให้ฟังก่อน หนังสือเล่มนี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ารวมผู้ประกอบการทั้งหมด200กว่าท่านเนี่ย200กว่ารายอยู่ในนี้นะครับสิ่งแรกตรงๆเลยที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือ เข้าไปดูแล้วเนี่ยสามารถที่จะ ถ้าชอบสินค้าตัวไหนของผู้ประกอบการท่านไหนเนี่ยเขาก็จะมีเบอร์โทรนะครับมีเนี่ย ทางทีมงานเขาทำไว้นะครับก็จะมีในส่วนของ QR code ของเฟซบ้างของ LINE บ้างอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปสั่งตรงๆได้เลยนะครับแล้วก็ หรืออาจจะเป็นลักษณะของการเข้าไปดูส่วนใหญ่จะมีแฟนเพจมีเพจหมดเลยนะครับส่วนใหญ่ผมดูแล้วผู้ประกอบการสมัยนี้เขาก็จะมีเพจ Facebook นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะเข้าไปนะครับดูในส่วนของ เพจเขาก่อนว่าเอ๊ะเขาขายอะไรยังไงมันน่าสนใจหรือเปล่าแล้วก็ค่อยสั่งก็ยังได้นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมดูของผมก่อนนะครับของผมอยู่ตรงไหนเอ่ย มันผมดูอยู่หน้า189อ๋อนี่เจอแล้วนะครับ189นะครับ ของในส่วนของผ้าพันริมผมเนี่ยจะอยู่ในส่วนหน้า189คือตัวนี้ครับเนี่ยเป็นกระเป๋าที่ผมส่งเข้าไปให้ทีมงานเขาถ่ายรูปนะครับเป็นกระเป๋า ชุดคู่ใบนี้นะครับเนี่ย189ก็ไปดูได้นะครับแล้วก็จะมีข้อมูลของทางเพจผมมีที่อยู่มีเบอร์โทรมี Facebook ที่เขาขึ้นให้นะครับ Facebook เพจอย่างเงี้ย อันนี้คือประโยชน์โดยตรงเลยนะครับที่เพื่อนๆจะได้ก็คือว่าเราไปดูเผื่อเพื่อนๆกำลังหาสินค้าที่เป็นของผู้ประกอบการ OTOP หรือว่าท้องถิ่นต่างๆเนี่ยสามารถจะซื้ออุดหนุนได้นะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าจะมีผู้ประกอบไม่ใช่ผู้ประกอบการ เพื่อนๆบางท่านเนี่ยกลุ่มลูกค้าบางท่านเนี่ยชอบนะครับที่จะซื้อสินค้าจากผู้ประกอบการอาจจะเป็นการช่วยสนับสนุน ผู้ประกอบการท้องถิ่นนะครับแล้วก็ต้องการหาความแตกต่างของตัวสินค้าเพราะว่าบางทีอยากจะหากระเป๋าอะไรเงี้ย หรือหาเสื้อหรือหาของกินอะไรแบบนี้บางทีถ้าเกิดเราเข้าไปในห้างเนี่ยเราก็จะเจอแต่ ยี่ห้อเดิมๆแบรนด์เดิมๆถูกไหมครับบางท่านอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะลองของใหม่บ้างดีกว่าก็ในนี้ก็จะรวมไว้หมดเลยนะครับมีทั้งโซนของกินนะครับก็จะแบ่งไว้นะครับของกินของใช้อยู่ในนี้หมดเลยอันนั้นคือประโยชน์ตรงๆที่เพื่อนๆจะได้รับเลยนะครับอย่างนี้เป็นเกี่ยวกับข้าวโพดเห็นไหมครับนมข้าวโพดอย่างเงี้ย น้ำนมข้าวโพดนะครับอย่างเงี้ยเพื่อนๆก็จะเข้าไปดูได้นี่ประโยชน์โดยตรงอันดับแรกที่เพื่อนๆจะได้รับเลยนะครับคือได้ซื้อของกินว่างั้นเถอะนะครับอันดับที่2ที่เพื่อนๆจะได้รับก็คือ ผมมองว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงสถานการณ์โควิดยังต่อเนื่องกันอยู่ใช่ไหมครับแล้วหลายท่านก็คงจะออกจากงานประจำนะครับแล้วก็กำลังอาจจะมองหาว่าจะทำอะไรยังไงผมเพิ่งคุยกับลูกค้าล่าสุดของผมบน Facebook นะครับที่เขาสั่งเสื้อผมไปเนี่ย เขาอยู่แถวโคราชนะครับก็คุยกันเมื่อคืนนี้เองนะครับถามเขาว่าเป็นยังไงบ้างสถานการณ์ทางนู้นฝนตกเขาคุยเรื่องดินฟ้าอากาศก่อน เขาก็บอกตกทุกวันของเขาทางนั้นนะครับแล้วก็คุยไปคุยมาก็ได้รู้จักกันแล้วก็ เขาเนี่ย เคยเรียนเกี่ยวกับเรื่องตัดเย็บเหมือนกันนะครับเหมือนผมนี่แหละเรียนตัดเย็บเสื้อแล้วก็เรียนเรื่องเสริมสวยแล้วก็ไปทำเป็นลูกจ้างเขาอยู่บริษัทเนี่ยอยู่นานพอสมควร ตอนนี้ที่คุยกันเนี่ยคือเขาลาออกกลับมาแล้วเขาบอกว่าเขาเบื่องานประจำนะครับ ก็เลยคุยกันได้รู้อ๋อผมก็เลยบอกเขาไปว่าไม่เป็นไรนะครับไม่ว่าจะทำอะไรเนี่ย มันก็มีปัญหาแล้วให้เบื่อทั้งนั้นนะครับจะเป็นลูกจ้างเขาทำงานบริษัทมันก็เบื่อแบบนึงนะครับออกมาเป็นผู้ประกอบการมันก็เบื่ออีกแบบนึงมันก็ต้องอย่างนี้ครับชีวิตก็คุยกันนะครับ ทีนี้ ผมก็เชื่อว่าจะมีผู้ประกอบการบางท่านเพื่อนๆบางท่านเนี่ยกำลังมองหาว่าอยากจะออกมาทำอะไรเป็นของตัวเองใช่ไหมครับ ตัวนี้อาจจะเป็นหนึ่งในไอเดียหรือเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจเพื่อนๆนะครับลองเข้าไปดูนะครับเผื่ออาจจะมีผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนๆกำลังสนใจอยากจะทำนะครับเพราะเพื่อนๆบางคนก็อาจจะชอบทำของกินบางคนชอบทำของใช้นะครับของกินก็หลากหลายบางคนอาจจะชอบอยากจะทำสเต็กทำเบเกอรี่ทำกาแฟทำอะไรก็ตามนะครับในนี้ก็ถ้าจะมีเนี่ย มันอาจจะเป็นแรงบันดาลใจเพื่อนๆนะครับลองเข้าไปดูนะครับว่าเอ๊ะผู้ประกอบการที่เขาทำกันมาก่อนหน้าเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ผมเล่าเรื่องนี้เรื่องนึงให้ฟังนะครับก็คือเป็นเรื่องจริงนะครับเมื่อปีอย่างที่ผมบอกว่าโครงการนี้ผมเคยเข้าร่วมเมื่อประมาณ2ปีที่แล้วใช่ไหมครับเป็นปีแรกที่ผมเข้าร่วมเนี่ย มีรุ่นน้องผมคนนึงเนี่ยเพื่อนของเขาเนี่ยเพื่อนของรุ่นน้องแล้วกันเขาอยากจะทำธุรกิจประมาณอย่างนี้แหละอยากจะออกมาทำเป็นผู้ประกอบการ แล้ว รุ่นน้องคนนี้เขาก็รู้ว่าผมเนี่ยมาเข้าเป็นผู้ประกอบการทำเสื้อผ้าทำอะไรแบบนี้แล้วก็ไปตอนนั้นมีทดลองออกตลาดใช่ไหมครับที่เซ็นทรัลหาดใหญ่นี่แหละ รุ่นน้องคนนี้เขาก็มาคุยกับผมฟังว่าเพื่อนเขาเนี่ยอยากจะทำเป็นผู้ประกอบการหรือหาธุรกิจทำอะไรประมาณนี้ครับผมเลยบอกโอเคได้ไม่มีปัญหาเดี๋ยว มันไม่เหลือบ่ากว่าแรงถ้าสมมติว่ามันมีโครงการนะครับที่จัดอบรมเกี่ยวกับเรื่องพวก SME พวกเกี่ยวกับการอบรม ผู้ประกอบการอะไรเนี่ยเดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไปให้ เพื่อนๆลองคิดดูนะครับว่าเพื่อนๆอยู่อำเภอไหนจังหวัดไหนก็ตามเนี่ย จะมีโครงการจากหน่วยงานรัฐและส่วนกลางนะครับระบบประเทศไทยบริหารก็คืออย่างนี้ส่วนกลางเนี่ยกระทรวงพาณิชย์ สสวกรมพัฒนาธุรกิจการค้าอะไรก็ตามเนี่ยเขาก็จะจัดเขาจะมีงบแต่ละปีลงมาใช่ไหมครับแล้วก็กระจายลงมายังภูมิภาคแล้วหน่วยงานในภูมิภาคเขาก็ไปจัดอย่างเงี้ยครับสัญจรนะครับอบรมให้กับ บุคลากรให้กับประชาชนทั่วไปนี่แหละใครที่สนใจอยากจะออกมาทำธุรกิจส่วนตัวเป็นผู้ประกอบการอะไรก็ตามเนี่ยเขาจะมาส่งเสริมคือรัฐเนี่ยส่งเสริมให้คนเนี่ยออกมาทำธุรกิจเป็นของตัวเองนะครับเป็นเหมือนกับ SME เป็นเหมือนมดงานเนี่ยครับทำออกมานะครับ ทีนี้พอผมเข้าโครงการนี้ปุ๊บเนี่ยผมก็จะมีไลน์กลุ่มของพวก Bitkub สงขลา Bitkub หาดใหญ่ผมอยู่สงขลาหาดใหญ่นะครับหาดใหญ่สงขลา อยู่ในกลุ่มสสวมั่งในไลน์กลุ่มอะไรก็ตามสมัยนี้มันเทคโนโลยีมันเจริญนะครับเวลาเราไปเข้าอบรมโครงการใดโครงการหนึ่งสักโครงการหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมีไลน์กลุ่มให้เรา แอดเข้าไปนะครับพออยู่ในกลุ่มปุ๊บเนี่ยพอมีโครงการอะไรใหม่ๆมาอบรมเกี่ยวกับเรื่องบางทีเรื่องของการทำวิดีโอบ้าง การถ่ายรูปบ้างการส่งออกเกี่ยวกับฮาลาลจดทะเบียนยังไงให้ได้ฮาลาลอย่างเงี้ยนะครับเรื่องของอย. เขาก็จะมีเรื่อยๆแล้วเขาจะแจ้งมาในไลน์กลุ่มอย่างเงี้ยครับ ผมก็เลยเอาลิงก์ต่างๆตรงนั้นนะครับส่งไปให้กับรุ่นน้องคนนี้แล้วบอกให้เขาส่งไปให้เพื่อนเขาถ้าสนใจเนี่ยเขาจะเป็นการอบรมแบบ เป็นโครงการบางโครงการที่อบรมแบบไม่ได้เฉพาะเจาะจงนะครับกว้างๆสอนเรื่องการใครอยากจะทำธุรกิจก็มาอบรมอะไรแบบนี้ผมก็ไม่ได้คิดอะไรนะครับส่งไปแล้วก็ลืมไปแล้วด้วยจนน่าจะมาอีกสักปีหนึ่งหรือ2ปีผมจำไม่ได้เนี่ยเพื่อน รุ่นน้องของเพื่อนคนนี้เขา ทำเกี่ยวกับไก่นะครับไก่ปิ้งไก่อะไรเงี้ย เขาก็มาเข้าร่วมโครงการนี้เหมือนกันนะครับแต่ว่าเป็นปีถัดมาถ้าผมจำไม่ผิดเป็นปีถัดมาจากปีของผมเนี่ย แล้วเขาเก่งเหมือนกันนะครับเขาก็เก่งเก่งกว่าผมด้วยเลย เขาก็ทะลุเข้ารอบสุดท้ายเหมือนที่ผมเคยเข้าเนี่ยแล้วไปออกบูธด้วยนะครับแล้วเขาก็ฝากขอบคุณ ผ่านมาทางรุ่นน้องคนนี้บอกว่าถ้าเจอพี่โจเนี่ย ฝากบอกด้วยนะว่าขอบคุณมากเลยว่าช่วยแนะนำโครงการแบบนี้แต่จริงๆผมก็ไม่ได้คิดอะไรมากเพราะว่าเราก็ไม่ได้ช่วยอะไรเราแค่แชร์ลิงก์นะครับ ในส่วนของโครงการไปให้เขาแล้วเขาก็ที่เหลืออยู่ที่เขานะว่าเขาจะไปสนใจจะทำไม่ทำอะไรแบบนี้ครับ ปรากฏว่าเพื่อนของรุ่นน้องคนนี้เขาก็ไปทำไก่อะไรก็ว่านไปเนี่ยแล้วก็ ไปออกบูธด้วยผมก็ยังไปดูในงานโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่รู้จักเพื่อนของรุ่นน้องคนนี้นะครับอาจจะเคยเห็นในกลุ่มเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครั้งสองครั้งไม่ได้แบบจำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าใครนะครับ ก็ไปเดินดูในบูธของเขาเนี่ยเขา ก็ทำแล้ว ก็ได้รับการส่งเสริมด้วยนะครับเพราะว่าเขาทำเสร็จแล้วจะต้องมีเขาก็พัฒนาต่อยอดไปถึงว่าจะส่งทางไกลได้ยังไงต้องมีเรื่องซีลสุญญากาศอะไรแบบนี้ ซึ่งตรงนี้หน่วยงานรัฐเขาก็จะมีต่อยอดให้นะครับว่าถ้าคุณทำของกินเนี่ย จะถนอมอาหารยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีส่งเสริมหมดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นเล็กๆน้อยๆที่ผมรู้สึกว่าดีนะครับรุ่นน้องบางคนเขาก็ บางคนอาจจะยังรู้สึกว่าไม่รู้จะไปทางไหนจะทำอะไรยังไงนะครับพอได้โครงการพวกนี้เข้าไปช่วยแนะนำเขาก็จะได้รู้ทิศทางนะครับว่าจะไปยังไงต่อเนี่ย ก็เป็นลักษณะแบบนั้นตอนผมไปดูในงานเขาก็เจอเขาเขายังขอบคุณเขาบอกโอ้ขอบคุณมากเลยพี่แนะนำโครงการอย่างนี้มาให้เขาอะไรเงี้ย ตอนหลังจากนั้นก็ไม่ค่อยได้เจอกันนะครับก็เขาก็คงจะไปไกลแล้วแหละครับต่อยอดของเขาไปเรื่อยๆนะครับของกินยังไงของกินเนี่ยผมมองว่าเป็นเรื่องที่ ของกินเนี่ยจะมีอยู่วลีหนึ่งเขาบอกว่ายังไงสักคนเราต้องกินถูกไหมครับทำของกินเนี่ยยังไงไม่อดแน่นอนทำให้สะอาดทำให้อร่อยเนี่ยขายได้เรื่อยๆผมว่าอย่างนั้นนะครับก็เพื่อนๆลองดูนะครับว่า คนไหนนะครับที่สนใจเนี่ยหนังสือตัวนี้นะครับ สั่งกระเป๋าผมนะครับใบไหนมาก็ได้นะครับอันนี้บังคับซื้อนะครับจะขอหนังสืออย่างเดียวผมไม่ให้นะผมบอกไว้ก่อน <laughs> ไม่ให้นะจะมาบอกอุ้ยหนังสือชอบมากทำสวยนะผมบอกเลยพิมพ์4สี5สีสวยมากนะครับ จะมาขอดื้อๆผมไม่ให้นะครับต้องซื้อสินค้าผมหนึ่งอย่างบังคับซื้อนะครับอันนี้นะครับชิ้นไหนก็ได้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นชิ้นนี้นะครับนะอันนี้ก็คือตัวใหม่บอกราคา350นะครับตัวนี้รวมค่าจัดส่งเรียบร้อยละเพื่อนๆจะซื้อตัวไหนก็ได้นะครับสินค้าผมใบเล็กใบใหญ่ยังไงก็ตามแล้วก็ แจ้งความจำนงมาตอนสั่งซื้อ inbox เข้ามาหรือว่าโพสต์ พิมพ์มาใต้โพสต์ของคลิปนี้ก็ได้นะครับแล้วบอกว่า สนใจสั่งเข้าไปดูสินค้าผมก่อนในช็อปของทาง Facebook ผมนะแล้วแคปหน้าจอมาก็ได้นะครับแล้วส่งมาว่าจะสั่งเป็นกระเป๋าใบนั้นใบนี้หรือจะเป็นใบนี้ก็ได้สีไหนระบุมานะครับแล้วก็ แจ้งมาว่าขอหนังสือชอบอะไรเงี้ย สนใจหนังสือนะครับ นิดนึงแล้วเดี๋ยวผมอาจจะพิมพ์คุยผมขอ3ท่านแรกนะครับที่สั่งเข้ามาเพราะผมมีโควต้าให้3เล่มนะครับตรงนี้นะครับเนี่ยมีโควต้าให้3เล่มนะครับก็ท่านไหนทักเข้ามาก่อนนะครับสั่งเข้ามาก่อนเนี่ยผมก็ พิมพ์คุยนิดนึงผมก็จะได้พิมพ์คุยด้วยว่าเอ๊ะสนใจเอาไปทำอะไรนะครับหรือว่าไม่จำเป็นว่าจะต้องเอาไปแล้วเป็นผู้ประกอบการนะครับเพื่อนๆอาจจะรู้สึกว่าไม่จำเป็นหนูว่าจะเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้วนะครับผมอาจจะเป็นผู้ประกอบการอยู่แล้ว แต่ผมอยากจะได้ list ของ เนี่ยร้านอาหารร้านของกินร้านอะไรที่เป็นผู้ประกอบการรายอื่นที่อยู่ในเนี้ยผมจะเอาไปดูแล้วเผื่อจะเอาไปสั่งซื้อมั่งอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับหรือบางคน มีสินค้าบางตัวที่น่าสนใจนะคืออาจจะไป เป็นผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการตกแต่งออฟฟิศตกแต่งสวนอะไรแบบนี้เพื่อนๆหลายคนที่ทำเกี่ยวกับร้านอาหารรีสอร์ทที่พักอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะสั่งไปติดตั้งได้อะไรอย่างงี้ก็ว่าไปนะครับมีทุกอย่างเลยของกินอย่างที่ผมบอกนะครับของกินของใช้ของประดับอะไรอยู่ในนี้หมดเลย ก็คุยกันได้นะครับไม่เป็นไรนะครับเราจะได้ มีปฏิสัมพันธ์กันบ้างนะครับระหว่างเพื่อนๆในเพจของผมนะครับ ที่มาเห็นแล้วก็ได้ตามเพจของผมเนี่ยก็จะได้คุยกันบ้างนะครับ เหมือนกับที่ผมคุยกับลูกค้าผมที่อยู่โคราชนะครับที่ว่าได้ทราบสภาพดินฟ้าอากาศของเขานะครับว่าทางนู้นเนี่ยช่วงนี้ฝนตกบ่อยมากนะครับนั่นเอง3ท่านแรกนะผมบอกไว้ก่อนนะครับ3ท่านแรกแล้วก็สั่งซื้อเข้ามานะครับแล้วก็แจ้งมาว่าแจ้งความจำนงมาด้วยว่าสนใจรับหนังสือตัวนี้ครับ SME Early Stage All Star นะครับให้ดูใกล้ๆอย่างนี้เลยครับนี่ SME Early Stage All Star นะครับแจ้งมาเลยครับสนใจนะครับผมก็จะ จัดส่งไปให้ฟรีเลยนะครับตรงนี้นะครับก็ค่าเรียกว่า ค่าจัดส่งในตัวนี้ที่ไปพร้อมตัวกระเป๋าผมเนี่ยก็มันก็คงจะหนักพอสมควรตรงนี้ก็ไม่เป็นไรผมก็ รับผิดชอบในส่วนของค่าน้ำหนักตรงนั้นเองนะครับแล้วก็มีเล่มนึงตรงนี้แต่เล่มนี้ไม่ได้แจกเล่มนี้ให้ดูก่อน เป็นเล่มที่ผมไปเข้าโครงการช่วงนี้ผมอบรมเยอะมากนะครับผู้ประกอบการช่วงนี้พอโควิดมาเนี่ยการอบรมแบบไปเจอหน้ากัน ในศูนย์ประชุมในโรงแรม ห้องประชุมในโรงแรมเนี่ยไม่ได้นะครับเพราะว่าเรื่องโควิด เขาก็จัดออนไลน์หมดเลยตัวนี้เป็นของกรมพัฒนาธุรกิจการค้านะครับการหลักสูตรออนไลน์นะครับชื่อหลักสูตรออนไลน์หลักสูตรปั้นร้านค้าออนไลน์ขั้นเทพรุ่นที่1นะครับ บุกตลาดออนไลน์สร้างยอดขายทะลุล้านให้ดูอย่างนี้ครับเนี่ยสะท้อนเงาไหมอย่างนี้ครับเนี่ยเห็นไหมครับแต่อันนี้มันไม่ได้เป็นอะไรเป็นคู่มือนะครับเป็นคู่มือที่เขาเหมือนกับ สไลด์ที่เขา มาสอนทางซูมเนี่ยครับ โครงการนี้เขาก็ทำดีนะเขาแจกเป็นหนังสือนี้มาให้เลยนะครับอันนี้มีเล่มเดียวผมก็เลยให้ไม่ได้นะครับตรงนี้ผมเก็บไว้ดูเองเพราะเป็นคู่มือที่เขาสอนเกี่ยวกับเรื่องFacebook มั่งเรื่องของ Line OA นะครับ ก็จะมีเป็นคู่มืออยู่ในนี้แล้วก็เป็นเรื่องของอะไรอ่ะ เกี่ยวกับ Lazada Shopee อะไรก็จะอยู่นี้ก็จะมีเหมือนกันนะครับตรงนี้นะครับเนี่ย Lazada Shopee วิธีการใช้งานอะไรเนี่ยอันนี้ก็เป็นเขาเรียกเป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่ผมบอกไปตอนต้นคลิปว่าหน่วยงานรัฐเนี่ยหลายหน่วยงานเขาก็จะจัดมาเรื่อยๆแบบนี้ทุกปีนะครับอันนี้ก็เป็นหนึ่งในผมคิดว่าเป็นในปีก็ประมาณนะครับ แต่ด้วยโควิดมาก็เลยต้องจัดออนไลน์หมดแล้วก็โครงการตัวนี้เขาคัดเลือกเข้าไปรอบ2ซึ่งตอนนี้ผมก็เข้าหลุดเข้าไปรอบ2ด้วยนะครับ จาก 1,500 กว่ารายเนี่ยเหลือประมาณตอนนี้เหลืออยู่ เท่าไหร่ละ54รายเลยไงไม่รู้ว่าผมก็ยังมีโอกาสจังหวะดีนะครับหลุดเข้าไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะมีการคัดอีกนะครับซึ่ง ก็ต้องตามดูต่อไปนะครับว่าผมจะไปถึงได้รอบลึกสุดเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นการอบรมผ่านซูมหมดเลยพวกนี้นะครับผ่านซูมนะครับไอ้ตัวนี้มีเล่มเดียวให้ไม่ได้นะครับตัวนี้เอาไว้ผมเอาไว้ดูนะครับ จะแจกเล่มนี้เล่มเดียวนะครับเนี่ย SME Early Stage เพราะว่ามันพอดีเขาให้โควต้ามาหลายใบผมก็เลยแบ่งมาให้นะครับตรงนี้ก็ วันนี้ก็เลยมาคุยเรื่องของ หนังสือบ้างเรื่องของกระเป๋าบ้างครับเรื่องของ เส้นทางนะครับของคนที่เพื่อนๆที่สนใจอยากจะทำธุรกิจนะครับลองดูนะครับว่า ผู้ประกอบการหลายคนเนี่ยก็เริ่มต้นมาจาก ที่ไม่เป็นเหมือนผมเนี่ยผมก็ไม่เคยรู้เรื่องธุรกิจไม่เคยรู้เรื่องอบรมเรื่องอะไรแล้วเคยไม่เคยรู้ด้วยว่าแต่ละปีเนี่ย โดยส่วนกลางหรือรัฐบาลเนี่ยเขาก็จะกระจายงบนะครับลงมาให้กับหน่วยงานพวกนี้ครับสสวพาณิชย์จังหวัดกรมพัฒนาธุรกิจการค้าหรืออะไรก็ตามนะครับแล้วให้แต่ละหน่วยงานเนี่ย กระจายไปยังภูมิภาคใช่ไหมครับแล้วให้แต่ละหน่วยงานแต่ละภูมิภาคเนี่ยจัดนะครับจัดอบรมเพื่อส่งเสริมให้ประชาชนคนไทยเนี่ย ได้ขึ้นมาเป็น SME เป็นเหมือนกับมดงานนะครับช่วยกันพัฒนาประเทศนะครับเขาจะมีงบอย่างนี้ลงมาตลอดทุกๆปีนะครับฉะนั้นแล้วเมื่อก่อน ผมไม่ได้อยู่ในวงการพวกนี้ก็ไม่ทราบนะครับ อย่างที่บอกไปนะครับขอให้เข้าร่วมสักโครงการหนึ่งนะครับของโครงการรัฐเนี่ยแล้วพอเพื่อนๆเข้าไปปุ๊บเนี่ย ก็จะมีไลน์กลุ่มสมัยนี้เทคโนโลยีมันเข้ามาช่วยเยอะมากเลยเขาก็จะ add ไลน์กลุ่มแล้วก็ add ไลน์กลุ่มนะครับเข้าไปอยู่ในกลุ่มนั้นเนี่ย แล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องการอบรมต่างๆเนี่ยเขาก็จะส่งแชร์กันมานะครับแล้วเรา ก็จะได้รู้จากกลุ่ม ธุรกิจผู้ประกอบการในท้องถิ่นของแต่ละที่นะถ้าเพื่อนๆอยู่โคราชอยู่สระบุรีอยู่กระบี่อยู่ที่ไหนก็ตามเนี่ยก็จะมีกลุ่มในแต่ละอำเภอแต่ละจังหวัดที่เพื่อนๆอยู่เนี่ยก็จะได้รู้จักกันนะครับเพื่อนๆไปอบรมสัก3รอบ4รอบเนี่ยในท้องถิ่นของเพื่อนๆเพื่อนๆเนี่ย ก็จะคุ้นหน้าคุ้นตาแล้วได้รู้จักเพื่อนใหม่ด้วยนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเราก็แลกไลน์แลก เฟซบุ๊กกันเบอร์โทรกันนะครับ พอมีข่าวเนี่ย ก็ส่งกันในกลุ่มแล้วเราก็จะไม่ตกข่าวนะครับก็จะได้รู้ว่าอ๋อเขาจะเปิดอบรม รอบนี้หัวข้อนี้หัวข้อนี้แล้วเราก็ค่อยไปเลือกอีกทีนึงนะครับว่าเอ๊ะหัวข้อที่เขาอบรมรอบนี้เนี่ยมันตรงกับที่เราต้องการหรือเปล่านะครับก็ลองเลือกดูนะครับอย่างของผมเนี่ยผมทำเกี่ยวกับพวกกระเป๋าผ้าเนี่ย หลายการอบรมก็เป็นเรื่องของเกี่ยวกับฮาลาลมั่งเรื่องของการถนอมอาหารอะไรเงี้ยซึ่งก็ไม่ตรงกับผมผมก็ไม่ได้ไปนะครับหรือบางทีอาจจะเป็นเรื่องส่งออกซึ่งผมก็ยังไม่ถึงขั้นส่งออกเนี่ยผมก็ไม่ได้ไปสนใจนะตรงนั้นนะครับเพราะว่ามันไกลตัวเราอยู่นะครับเราก็มุ่งแต่ทำการตลาดในประเทศก่อนเท่านั้นเองนะครับก็เลือกก็เป็นอะไรที่เพื่อนๆต้องไปเลือกกันเองนะครับว่าการอบรมหัวข้อไหนคอร์สไหนมันจะเหมาะกับเพื่อนๆนะครับก็อันนั้นก็เป็นขั้นตอนถัดไปแล้วล่ะแต่เบื้องต้นเนี่ยถ้าสนใจเนี่ยคือขอให้ไปเข้าร่วมโครงการสักครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็จะ มันเหมือนกับเราอยู่ในวงการแล้วล่ะเดี๋ยวมันก็จะต่อไปเรื่อยๆนะครับนั่นเอง ก็ คลิปเพจพันริมผ้าพันริมผมในตอนนี้นะครับก็จะมาคุยให้ฟังถึงเรื่องกระเป๋าแบบใหม่นะครับทรงใหม่นะครับที่ทำเสร็จแล้วให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ สีฟ้าก่อนจากกันให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับนี่ จะเป็นสีส้มนะครับกับสีฟ้านะครับ จะฟ้าก็ไม่ฟ้าจะเขียวก็ไม่เขียวนะแบบนี้ครับ เขียวพาสเทลแบบนี้ครับ นะครับแล้วมีภาษาไทยสกรีนสายพันธุ์อัลฟานะครับ สั่งกันมาได้นะครับมีจำกัดของจำนวนสินค้ามีจำนวนจำกัดนะครับอันนี้พออีกตัวหนึ่งเนี่ยจะเป็นสีแบบนี้ครับสีส้มนะครับแล้วก็สีเหลืองแบบมัสตาร์ดแบบนี้ครับ แล้วก็ โคโรนาไวรัสเป็นภาษาอังกฤษอย่างเงี้ยครับเพื่อนๆก็ สนใจทรง2ตัวเนี้ก็ทักเข้ามาได้นะครับว่าจะเอาสีไหนอะไรยังไงนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดของเราเลยนะครับ350รวมค่าจัดส่งอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็แถมหนังสือด้วยนะครับหรือถ้าจะไม่ชอบทรงใบใหญ่แบบนี้เนี่ยไปดูในช็อปของผมนะครับในช็อปผ้าพันริมเนี่ยก็จะเห็นสินค้าผมหลายตัวอยู่ในนั้นนะครับเลือกมาสักตัวหนึ่งนะครับอันนี้บังคับซื้อนะครับก่อนจะแจกเนี่ยนะครับอันนี้บังคับซื้อนะครับชิ้นหนึ่งนะครับ ราคาเท่าไหร่ก็ได้นะครับเดี๋ยวผมส่งให้นะครับสนใจทักเข้ามาได้นะครับโอเคนะครับในส่วนของเพจผ้าพันริมผมตอนนี้วันนี้นะครับ ทิ้งท้ายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ เพื่อนๆคนไหนสนใจจะเป็นผู้ประกอบการนะครับ เบื่องานเบื่ออะไรอยากจะหาเส้นทางใหม่ยินดีนะครับลองดูนะครับเข้าไป ค่อยๆเข้ามาขยับเข้ามาทีนิดทีนิดนะครับสู่เส้นทางของผู้ประกอบการนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปของเพจผ้าพันริมในตอนหน้านะครับสวัสดีครับผม